หลายคนสนใจประเด็นนี้ทันทีนะครับเมื่อแพลตฟอร์มซื้อขายสินค้าออนไลน์ชื่อดังประกาศปิดการจ่ายเงินซื้อสินค้าผ่านธนาคารอย่างถาวรหลังจากที่มีผู้เสียหายออกมาร้องเรียนนะครับว่าโดนดูดเงินออกจากบัญชีไปเองซึ่งมีผู้เสียหายหลายรายรวมๆกันมูลค่าความเสียหายเกือบล้านครับ กรณีนี้เกิดขึ้นหลังผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์เตือนภัยในกลุ่มแชร์ประสบการณ์อาชญากรรมทางเทคโนโลยีเกี่ยวกับการผูกบัญชีธนาคารไว้กับแอปซื้อของออนไลน์โดยมีการโอนเงินออกจากบัญชีของเธอเองนะครับเป็นเงินเกือบ ห้าหมื่น บาทหลังโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปปรากฏว่ามีผู้เสียหายที่เจอเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันหลายรายมาแสดงตัวส่วนใหญ่บอกว่าเงินจะหายไปในช่วงกลางดึก ความเสียหายมีตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นนะครับรวมๆแล้วคาดว่าไม่ต่ำกว่า เก้าแสน บาทตอนนี้กลุ่มผู้เสียหายก็ไปปรึกษากับทนายความแล้ว ล่าสุดผู้เสียหายบางส่วนไปลงบันทึกประจำวันและอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเพื่อร้องเรียนบริษัทให้รับผิดชอบขณะที่ความเคลื่อนไหวของแพลตฟอร์มซื้อของออนไลน์ชื่อดังนี้ล่าสุดประกาศแจ้งว่าทางแอปจะเริ่มปิดช่องทางการชำระผ่านบัญชีธนาคารถาวรตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคมนี้หรือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ ส่วนเงินที่ถูกดูดออกไป โดนออกไปได้อย่างไรยังไม่มีคำชี้แจงนะครับ